Mech Paladin มันไม่เท่ดิ เราจัด Highlander Paladin ไปเลย เออ เราจัด Highlander Paladin ไปเลย เข้มข้น ฮิว8แล้วกูชนะจากอะไรเนี่ย กูถามหน่อย ที่ deck ส้นตีนอะไรเนี่ย กูชนะจากอะไรก่อน ฮะ กูชนะจากอะไรเนี่ย โอเค หอยเหย นากา อาชาล่า อาชาล่ากอฟเรโน มีเรือ มีหา มี7-8ฮีโร่ก็ไม่มี มึงเล่นอะไรวะเนี่ย ใส่ทำไมวะเนี่ย มัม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 เล่นอันนี้เหรอ โอ้ดูอ่อนมากเลยอะดูอ่อนอ่อน อ่ะลองดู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 ดูลองดูลองดู Highlander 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 ว่ะ ก็มาเลยครับ ก็มาเลยครับ ผมว่าใจฮิวจนไส้กุดขาดอะบอกเลย พี่สอนไลฟ์ได้นะเพิ่งมาไลฟ์เองครับเพิ่งมาไลฟ์เอง <laughs> กูใจฮิวจนไส้มึงขาดอะ
อูเทพบกับวลีลาแซงกรีนา
ซ่อนกายในเงามืด
ข้าจะสู้อย่างมีเกียรติ
ข้าจะสู้ยังมีเกียรติ ไม่ต้องอะไรมากหาเรโน่อย่างเดียวนะครับเรโน่แจ็คสันเท่านั้นเลยนะครับ ไม่มีเหรอเรโน่แจ็คสัน ปาวานอุบปากมาดีมากนะครับ <laughs> จะน่าใจฟังเหนือจะเล่นด้วยได้แหละ นี่เด็กหรือเปลือกหอย
เป็นอาหารปลาไปซะ
เชี่ยมันโหดมันโหด
รายงานตัวครับ
ช่วงนี้เขาไม่ใส่นี่กันเขาไม่ใส่เลยนะ เขาไม่ใส่ อ๋อเราโซล่าเราแวลูจากพวกนี้
อย่าคิดเอาดาบมาสู้กับปลาดาบ
เรา โอ้โหดูมันทำดูมันทำ ดูเต็มข้อมาก ชอบเล่นกับไฟไหมจ๊ะ
รายงานตัวครับ
รายงานตัวครับ มีลิสต์ถูกๆดีๆด้วยนะเพิ่งกลับมาเล่นเดี๋ยวให้โลกไปครับดีมาก พี่สอนมีวิธีแก้12 12 turn 3ไหมนี่ไง
ไหนดูสิ
ปูดเดียวหายไปเลยแพ้เลย
อะไรดี
ใส่2ใบไปเลย ช่วงเนี้ยระบาดหนัก
ชอบเล่นกับไฟไหมจ๊ะ
เล่นแล้ว
ชอบเล่นกับไฟไหมจ๊ะ เปลี่ยนแลกเปลี่ยนได้ถูกชีวิตสร้างความเสียหาย1แต้มให้มินเนี่ยนศัตรูทั้งหมด โอ้ ตีดูด ตีดูด โอ้โหไฟอะไรก็มา เต็มข้อ Equality Consequence เหรอ
รายงานตัวครับ
เออ ผู้เล่นมางื้อ ผู้เล่นมางื้อ ติด secret เข้าไป ติด secret เข้าไป เอาให้งง เอาให้งง เดี๋ยวให้ rogue ไป rogue ดีมากนะ ให้ rogue ไปนะครับ
เจอขุมทรัพย์แล้ว
rogue เอาอันนี้ไปนะครับ rogue มีวิธีแก้พีทบุกทะลวง 20 ไหมครับ deck ไหนวะพีทบุกทะลวง 20 งงนะเนี่ย
ข้าว่า อืม
เสี่ยงไปนะ
รายงานตัวครับ
จะใบ้ก็เสี่ยงไปแต่มันจะมีเพย์ใบ้กับอันเนี้ย ก็ดูเสี่ยงไป ก็เลยต้องเล่นเพย์เนี้ยนะฮะ อดทนอดทน
ต้องการซับเจ้าปลาซิว
ปาซิว
ไม่ได้เพียงลำพัง
ข้าว่า
อุปสรรคผลักดันให้เราเข้มแข็งขึ้น จดจำผู้ล่วงลับ
เสร็จแล้ว
จัดไปจัดไปหวานหวาน จัดไปหวานหวานเลือดคูณ2เอ็กโกเหรอ เอ็กโกเหรอ เชียมันปาดใหญ่เลยว่ะ เต็มข้อ
ให้ยอมแพ้
ชนะ ปิรันย่า shaman อ๋อเดี๋ยวเล่นได้ไหมครับ เดี๋ยวเล่นกันที่ครบ3เกมเลยเล่นปิรันย่า shaman แล้วกันนะ ทันไหมครับ deck ระเบิดโลกตายจากโลกนี้ไปแล้วครับ ระเบิดโลกได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วตอนนี้เราเป็นไฮแลนเดอร์
ขอบพระคุณขอขอบพระคุณ
อาแอกาจีบาโซ7กบ GQTLSASX 1อคิงบวก GDLOGDS บวก GD 3 UDL ฟัต1 B บวกอากี CLUE 4รูเอวีบาเยเช่ 7 PM 8 T 0 EAA เท่ากับเท่ากับชาแมนปิรันย่าดูให้หน่อยครับ
ข้าจะสู้อย่างมีเกียรติ
โอเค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 แม่งมาเป็นโค้ดเลยแสน ใบออดีมากนะ อุปสรรคดีป่ะอุปสรรคดีนะอุปสรรค ค่อนข้างทำให้เราแข็งนะครับ <laughs> โอเคได้เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้
ยินดีที่ได้พบ
เชี่ย burn shaman ว่ะ เฮ้ย Highlander shaman ก็มา donate ได้สู้ชีวิตมาก ไป ถามว่านี่ deck หรืออ๋อ โหดเชือกมาแล้วโหดเชือกมาแล้ว
น้ำแข็งคมกว่าเขี้ยวเยอะ
คนเนี้ย
รายงานตัวครับ
คิดไปก็ขำไป You can't spell holding this dagger.
มึง
นักสำรวจที่ดีเตรียมพร้อมเสมอ
นักสำรวจที่ดี ชอบแบบไหนชอบแบบอย่าได้ลืมเสียล่ะถ้าอย่าลืมในสนามมันไม่ฮิวเว้ยเราต้อง อย่างนี้คือฮิวหนักด้วยเฮ้ยหรือว่าเคลียร์บอร์ดใหญ่ดีวะ ไม่แต่อันนี้คือตั้งไม่ได้ไง ตั้งไม่ได้เพราะว่า
ข้าว่า
มันใจนี่เหมือนกันเพราะว่ามันบอร์ดเล็กไม่แต่ว่านี่มันเคลียร์ตัวใหญ่ได้แต่อยากฮิวอ่ะ ฮิวซะหน่อยดีกว่าแต่ว่าการ์ดฮิวเราก็เยอะไง การ์ดฮิวเราก็เยอะไง แล้วมันต้อง honorable Q ด้วยนะ แต่เรามีฮิวแล้วไงเรามีฮิวจากคนที่โหนเชือกไงไม่ต้องใช้แล้วไอฮิวตัวเนี้ยไม่ต้องใช้แล้วเรามีโหนเชือกแล้ว เรามีโหนเชือกแล้วเราไม่ต้องเล่นแล้วไง โอ้โหคอยว่ะ คอยไล่สองว่ะ
ข้ากำลังตามหาทหารรับจ้างเก่ง
ข้ากำลังตามหา Lilights เก่งๆอยู่ ซ่อนตัวโยยูก็ดีนะ โยยูก็กันได้ค่อนข้างดีนะ แต่ชอบ ถ้าโยยูถ้าซ่อนตัวมันจะเก็บไว้ trade something ได้แต่ถ้าโยยูก็คือจะแพ้เวทแต่ว่าถ้าเขาไม่ใช้ไอ้ body board มาเคลียร์แล้วเราโยยูไปก็ได้นะ
เสร็จแล้ว
ละ สุ่มสลับ minion เหรอ สลับอะไรมันดีมีตัว key อะไรตัวเนี้ย อีกแล้วเหรอ คอยกูไล่สี่เลยนะ
ข้าเงาหน้าเจ้าไม่เจ็บ
cancel cancel แม่มีกัน minion ด้วยว่ะตัวนี้กูจะชอบมึงจริง กูจะชอบมึงจริง แม็กกี้อ่ะ
แสงสว่างจะปลอบโลมเจ้า
ซ้ำซากน่าเบื่อ
หิวไปก่อนหิวไปก่อนไม่ไหวแล้วเจ็บเจ็บ หิวไปก่อนเดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเหงา เฮ้ยพี่ว่า deck มันกดตีเลยนะ deck มันแบบ concede concede paladin จัดไป concede paladin โอ้โหไงกะฆ่าแหละ โหนสลิงมาปิงป่ายเธอ
ขอข้าคิดก่อน
ถอนถอนถอนพ่อหนุ่มถอน อย่างขำอย่างขำ ยังไงดี โอ้โหคนพบมินเนี่ยนดอก8เหรอ
พลังไร้ขีดจำกัด
โอ้โหอย่างเต็มข้อล่อเต็มแข้งมากๆอ่าฮะ โอ้โดนเวทปาดรัวๆตายเลยนะเนี่ย ว่ามีหนึ่งปาดด้วยถ้าคอยเล่นอันนี้ได้เนาะ ตอนนี้เล่นอันนี้ก่อน
ขอข้าคิดก่อน
เจ้าทำพลาดมหันต์แล้ว
ดูแลปะการังต้องใช้ความอ่อนโยน
รายงานตัวครับ
เออ ตาทิพย์ว่ะ
ว่าไงกะลาสี
อะไรอ่ะ แล้วไม่รู้ว่าไอ้นี่อะไรด้วย ชิบหายแล้ว เอ้ยรีทอเลยเหรอ เหรออิลูมินอย่างนี้ได้เลยเหรอ ยิง6แล้วจะรู้ ไม่รู้ถูกไหม เพราะมันเป็นซีเคทลี่ แล้วรู้เข้ามาเป็นโอคานิ คูณสองคูณสองคูณสองซุปเปอร์แก๊ง คูณสองซุปเปอร์แก๊ง เราเคลียร์ได้แบบไม่ต้องสนใจนี่ได้ด้วย เพราะว่านี่มันเหลือเลือดหนึ่งอยู่แล้ว คูณสองซุปเปอร์แก๊งคูณสองซุปเปอร์แก๊ง หรือจะใบ no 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 no
ขอข้าคิดก่อน
อ๋อมันทางหน้ามันจะสามารถ cancel ไม่ cancel ไม่ได้เพราะว่าเราเอาตัวนี้ไปล่อได้ คูณสองซุปเปอร์แก๊ง
ดันให้เราเข้มแข็งขึ้น จดจำผู้ล่วงลับ
เรียบร้อยจัดไปคูณสองซุปเปอร์แก๊ง ก็เลือด34เบาๆอ่ะเลือด34เบาๆแค่นั้นเอง มีอูดปะล่ะ ไม่มีหรอกเขารู้
พลังไร้ขีดจำกัด
เอาเรือมาฟาดไหม เอาเรือมาฟาดไหม เราฆ่าได้นะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อยากฮิวก่อนไหมฮิวไม่เท่เลยอ่ะ ชิตเรามีใบอ่ะใบกับเลโน่ใบกับเลโน่นี่คือโคตร safe หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า safe โคตร หรือจะคอยแล้วก็ พี่ว่าคอยอย่าได้ลืมเสียหลักก็ได้นะ แล้วก็เป็ดปัดเศษเอาหน่อย ปัดเศษเอาหน่อยให้แบบบอร์ดแคบๆอะไรเงี้ย พี่ว่าอย่าได้ลืมเสียหละได้
แสงโปรดช่วยข้าข่มใจ
โปรดช่วยข้าข่มใจ
อย่าได้ลืมเชียวละข้าคือนางพญามังกร
เขาถามว่าทำไมพี่ไม่เอาตัวนี้ตัวนี้พี่อยากให้บอร์ดมันแคบนะครับ แล้วเธอหน้าก็ค่อยโหนเชือกนะครับ เลือด34 burst เองก็ไม่ตาย ขอ list deck นี้หน่อยครับพี่ตอนเฮ้ยขออีกแล้ว จัดไป จัดไปกับพี่ไฟ
ลมทับ
เฮีย พี่ว่าเราโหนเชือกเลยไหม พี่ว่าเราโหนเชือกเลยไหม หรือยัง ถ้าไม่โหนเชือกจะโดนอีก13นะ มีโอกาสล้มนะ แต่ว่าอันนี้เราเคลียร์ได้ไง เราขุดแล้วเราก็ไอ้นี่ขึ้นมา นั่นนี่ก่อนได้เนาะ เดี๋ยวค่อยโหนเชือก เดี๋ยวค่อยโหนเชือก รู้ว่าอยากโหนเชือกกัน แต่นี่มันได้6เองอะ6ก็คือเข้า3อยากใบ้ไหม ถ้าใบ้นี่ได้อีก8ได้90 damage เลยนะ อันนี้ดีกว่าเรียกว่าทันเนี่ย อันนี้ต้องขุดก่อนถูกไหม อยากจะหัวเราะไปถึงดาวอังคาร
เวลาใกล้จะหมดแล้ว
บัฟก่อนแล้วไม่อยากบัฟแลกนะ
จดจำผู้ล่วงลับ
อยากจะหัวเราะไปถึงดาวอังคาร ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย
ราศี
ฟีดเหรอ โอ้ยอย่างหนักอย่างหนัก ขุดด้วย งั้นฮิวซะหน่อยงั้นฮิวซะหน่อยดีกว่าหรือจะจำมั่ม จำมั่มจังเลยนะน้องเอ๋ย โอ้วิธานนะไม่เชื่อไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
คิดอะไร
อย่างนี้เดี๋ยวมันจะฮิวตัวมีโอกาสฮิวตัวนี้ได้
ไว้คนเดียวสิ
โอ้เปิดสูตรด้วย ตึงตึงตึง ตึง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  ตึงตึงตึง พี่ว่าเราอาจจะต้องโหนเชือกแล้ว ฉันไม่อยากโหนเชือกเลยอะเอาจริง8 กับ 14ตัวนี้เป็น8 8เท่าไหร่14ใช่ปะ แต่การ์ดเขาไม่มีแล้วป่ะ การ์ดเขาไม่มีแล้วจะฆ่าเรายังไงอะ ยิงยังไงให้ตายก่อน พี่ว่าโหนเชือกไปเลยก็ได้สงสารเขาว่ะ
เวลาใกล้จะหมดแล้ว
เนาะเนาะเนาะ
เราจะรวยกันแล้ว
เริ่มต้นเท่านั้น จดจำผู้ล่วงลับ
โหนเชือก เรียกว่าโหนกระแส โหนกระแสตัวนี้ โหได้หนังสืออีก3ใบ กลับไปเริ่มต้นใหม่ อ๋ออยากได้ list ของโลกระเบิดครับได้โลกระเบิดได้อ่ะจัดไปโลกระเบิด อ๋อมีช็อตมีช็อตอมีช็อตอ เราต้องใช้เวทอีก2ใบนะ ทำไมเราใช้เวทยากจังวะเดี๋ยวเอาอันนี้ไปเขมือบมัน เอานี้ไปกินมันกินตับมัน นายการ์ดได้จะหมดยังอ่ะ การ์ดของนายจะหมดหรือยัง ประเด็นตรงเนี้ย อุ้ยมันพลังออกว่ะ พี่ว่าพี่อยากรับ8จังเลยอ่ะ เธอเป็นใคร ในกระจกนั้น วันไหนที่เธอเริ่มอ่อนล้า
จดจำผู้ล่วงลับ
ตีเท่าไหร่อ่ะ8เลยเหรอโอ้ตายแล้ว8ตายไหมเนี่ยกูจะตายไหมเนี่ยถามจริง เหี้ยปาตูดปาตูด
คิดเอาดาบมาสู้กับปลาดาบ
เรียบร้อย โอ้โหยิงหมดโอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลยเพื่อน สุดยอดไปเลยเพื่อน เล่นเวทมนต์ขนาดนี้ตีจั่วนากา1ใบ เล่นเวทมนต์โอเค
แสงจะนำทางเจ้าในทุกย่างก้าว
เอามีฮิวซะด้วย แหมฮิวซะ ฮิวซะเข้มเลยพี่ว่าเราควรฮิวให้เขาอะพี่ว่าเราควรฮิวให้เขาจริงๆ เพราะว่าเขาเหนื่อยมากแล้วเราควรฮิวให้เขาซะหน่อยนะเพราะเขาเหนื่อยมากแล้วเราเล่นกันเล่นด้วยกันก่อนเล่นด้วยกันก่อน กูช่วยจริง อ้าวไอ้เหี้ยไปจั่วไปแล้วนี่หว่า ไอ้ใช่ โอ้อยู่ มากี่ละกันมากี่ละกัน
จดจำผู้ล่วงลับ
เล่นกันก่อนเล่นกันก่อน
น้ำแข็งคมกว่าเขี้ยวเยอะ
เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนชั่วไหม ใช่กูคนชั่วสุดๆเลย พี่สอนครับขอ decklist นี้หน่อยครับได้ครับน้องเบส
ธรรมชาติไม่คอยใครยกเว้นข้า
คิดว่ากูชั่วไหมชั่ว คนบ้าอะไรเล่นไปหัวเราะไปอยู่คนเดียว เป่าแต่ดีกว่าแต่หอยสังเป่าแต่ ขนาดยักษ์ดีกว่าขนาดยักษ์
วางแผนกันมานานพอแล้ว ลงมือได้
ชอบเป่าแต่หรือชอบอันนี้เป่าแต่ดีกว่าหรืออาวุธโอ้โหเป่าแต่เป่าแต่เป็น เต็มคอ
สมบูรณ์แบบเหลือเกิน จดจำผู้ล่วงลับ
อยากเป่าแต่อย่างว่า อยากเป่าแต่ คือยังไม่ยอมอีกเหรอ ไม่รู้ เด็กไม่เหมือนเล่นไม่ได้นะเล่นได้เฉย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โกรธแล้วนะโกรธแล้วนะ ไม่ได้เป่าแต่เลยแจก แพนด้าไล่3ไม่บักครับแพนด้าไล่3คน nerf ครับแต่ว่า ไอเกมมันรั่วนะครับ